รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่ 2 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 ของนายจักร์กฤษณ์ ใจตรงกล้า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินโค้งประชานุเคราะห์ วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 1โรงเรียนบ้านหินโค้งประชานุเคราะห์ มีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรแก่นักเรียนในเขตบริการ ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนทั้งหมด 106 คน เปิดทำการเรียนการสอน 2 ระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา รวม 8 ห้องเรียน ในการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการจัดการศึกษาของนายจักร์กฤษณ์ ใจตรงกล้า เกิดจากประสิทธิภาพและประสิทธิผลจากการปฏิบัติงานทั้ง 5 ด้าน ดังนี้ การกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการส่งเสริมและดำเนินการให้โรงเรียนบ้านหินโค้งประชานุเคราะห์ จัดระบบการประกันคุณภาพ โดยกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาขึ้น ให้สอดคล้องกับคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ตามกระบวนการบริหารจัดการศึกษา และกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมทั้งเป็นแนวทางในการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน และดำเนินการประเมินตนเองเพื่อรายงานให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ ถึงการดำเนินงานการประกันคุณภาพของโรงเรียน และเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับการประเมินภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาและยกระดับคุณภาพของผู้เรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านหินโค้งประชานุเคราะห์ ให้เป็นคนดี มีคุณธรรม เป็นคนเก่ง มีจิตสาธารณะ ตลอดจนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม ในชุมชน ท้องถิ่น ประเทศชาติ และสังคมโลก ได้อย่างเข้มแข็ง และสามารถอยู่ในสังคมโลกได้อย่างมีความสุข ดำเนินการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นประจำทุกเดือน เพื่อแจ้งข่าวสารและร่วมกันพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียน โดยสื่อสารกับผู้ปกครองผ่านทางโปรแกรมไลน์กลุ่มผู้ปกครองของแต่ละระดับชั้น ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อรายงานผลการดำเนินงาน โครงการกิจกรรม และกิจการภายในโรงเรียน โรงเรียนได้ทำบันทึกข้อตกลง ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในการพัฒนาทางการศึกษาจากหลายภาคส่วน เพื่อร่วมกันพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน เช่น จัดทำบันทึกข้อตกลง ยุทธการพิชิตภัยยาเสพติด ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรหนองกลับ และชุมชนบ้านหินโค้ง จัดทำบันทึกข้อตกลง โครงการส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน มีการดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการกำกับติดตาม ตรวจสอบ รายงานผลการปฏิบัติงาน มีการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา โรงเรียนมีการบริหารจัดการสถานศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการดำเนินการตามมาตรการที่สบค.จังหวัดระยองกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด โดยจัดทำเป็นประกาศของโรงเรียนและปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ในช่วงแรกของการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านหินโค้งประชานุเคราะห์ จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ โรงเรียนได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน อสม.ในเขตพื้นที่ของโรงเรียนและชุมชนเป็นอย่างดี โรงเรียนได้รับการนิเทศติดตาม และเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 1 ตามเกณฑ์และตัวชี้วัดที่กำหนด และตั้งแต่เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 โรงเรียนบ้านหินโค้งประชานุเคราะห์ได้ประกาศใช้รูปแบบการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand โดยการส่งหนังสือแบบเรียน แบบฝึกหัด หรือใบงานที่โรงเรียนจัดทำขึ้น ไปยังนักเรียนผ่านผู้ปกครอง ให้นักเรียนได้เรียนรู้ที่บ้าน ภายใต้ความดูแลช่วยเหลือจากผู้ปกครองและครูประจำชั้น โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียน ผู้ปกครอง คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาเป็นสำคัญ การบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหินโค้งประชานุเคราะห์ดำเนินการพัฒนาหลักสูตร และประยุกต์ใช้หลักสูตรสอดคล้องเหมาะสมกับนักเรียนและท้องถิ่น เน้นกิจกรรมการเรียนรู้แบบปฏิบัติ มีสื่อนวัตกรรมแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการนิเทศภายใน และนำผลมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีระบบวัดและประเมินผลการเรียนรู้ผู้เรียนที่หลากหลาย ประเมินตามสภาพจริง โรงเรียนมีแผนยกระดับการอ่านการเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย ปีการศึกษา 2564 และได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย ระดับโรงเรียน ตามนโยบายปีพุทธศักราช 2564 เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี 2564 โดยจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการพัฒนาให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ เพื่อให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในแต่ละรายวิชาอยู่ในระดับ 3 ขึ้นไป รวมถึงผลการทดสอบ RT NT และ ONET ให้มีผลสัมฤทธิ์ที่มีพัฒนาการสูงขึ้น และในการประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านหินโค้งประชานุเคราะห์ ได้รับเกียรติบัตรคะแนนรวมสูงกว่าระดับประเทศ และเกียรติบัตรด้านภาษาไทยสำหรับครูผู้สอนวิชาภาษาไทย ที่มีผลการประเมินสูงกว่าระดับประเทศ การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ดำเนินการตามระบบการจัดการงบประมาณ การเงิน และสินทรัพย์ ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนทางราชการ โปร่งใส ตรวจสอบได้และเป็นปัจจุบัน มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ชุมชน การใช้ประโยชน์ทางการศึกษา ปฏิบัติงานตามแผนจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา โรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ผู้มีจิตศรัทธา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และชุมชน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการประชุมวางแผนงานกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี เช่น การระดมทุนสนับสนุนการจัดการศึกษา การปรับปรุงภูมิทัศน์ กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ รวมทั้งงานประเพณี งานบุญและงานขาวดำในชุมชนเป็นต้น บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัย เสริมสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนและบุคลากรในสถานศึกษาอยู่อย่างมีความสุข จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีข้อมูลสารสนเทศครบถ้วนเป็นปัจจุบัน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนทุกขั้นตอน จัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา กำหนดมาตรฐานภาระงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาความรู้ทักษะและคุณลักษณะของบุคคลให้เหมาะสมกับมาตรฐานภาระงาน โดยการดำเนินการบริหารและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แก่นักเรียน ครูและผู้ปกครอง ส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความรู้ทักษะคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ในสถานศึกษา พัฒนาตนเองด้านความรู้และทักษะในด้านต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการทำงานและบริหารจัดการในโรงเรียน ดังนี้ เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การเรียนออนไลน์ วิชาการออกแบบอินโฟกราฟิก โดยภาควิชาเทคโนโลยีทางการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ การวัดประเมินผลการพัฒนาตนเองด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ เรื่อง หลักภาษาไทยและการใช้ภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ โดยกศน.อำเภอทุ่งเสลี่ยม การเรียนรู้ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หลักสูตร ทักษะการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1และกลุ่มโรงเรียนค่ายพระเจ้าตาก ดังนี้ คณะกรรมการจัดทำเว็บไซต์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1เพื่อการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 คณะกรรมการจัดทำระบบคลังสื่อการเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1 คณะกรรมการตัดสินการประกวดแข่งขัน สื่อสร้างสรรค์ต้านทุจริต ภาพยนตร์สั้น โรงเรียนสุจริต ปีการศึกษา 2564 เข้าร่วมประชุมผู้บริหารและร่วมกิจกรรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1อย่างสม่ำเสมอ เข้าร่วมประชุมผู้บริหารกลุ่มโรงเรียนค่ายพระเจ้าตาก และร่วมกิจกรรมกลุ่มโรงเรียนค่ายพระเจ้าตากอย่างสม่ำเสมอ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจให้มีผลสัมฤทธิ์ในการปฏิบัติงาน คุณภาพงาน และประสิทธิภาพของการทำงาน โดยการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยวงจรคุณภาพอย่างมีระบบ ส่งผลให้สถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียน โรงเรียนบ้านหินโค้งประชานุเคราะห์ มีผลงานเชิงประจักษ์ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชนเป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินประสิทธิภาพ ประสิทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนเป็นอย่างสูง คำแนะนำของคณะกรรมการจะนำไปแก้ไขปรับปรุง เพื่อยกระดับการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพการจัดการศึกษาต่อไป ขอบคุณครับ